ครับ สวัสดีครับ ครับวันนี้ก็มาพูดมาคุยกัน นิดหน่อยครับสำหรับพ่อค้ามือใหม่ครับ พ่อค้ามือใหม่ที่ สำรองงานตัวเองครับมาเป็นงานขายผ้าครับ ครับวันนี้ก็ อยากจะ มาพูดมาคุยครับอยู่คนเดียวก็เหงา ครับ เหงายังไงเหงาคือว่าตอนนี้ครับ เศรษฐกิจอะไรก็ไม่ดีเนาะครับเนาะใครๆก็ตกงานกัน ครับ มีแต่คนตกงานตกงานมันก็ทำให้จิตใจนี่ครับหดหู่ ห่อเหี่ยว ครับ ถึงจะทำงานอยู่ครับมันก็ไม่สดชื่น ครับวันนี้ก็เลยอยากจะมาพูดมาคุยเกี่ยวกับ งานสำรองครับที่เราจะเตรียมเอาไว้ครับ อย่างเช่นผมเนี่ยแหละครับงานสำรองครับ ก็คือการทำผ้าผมก็ได้เริ่มต้นมาครับ เริ่มต้นมาตั้งแต่วันที่ 30 เดือนที่ 9 ครับ เริ่มทำมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงวันนี้ครับก็เกือบเดือนแล้วครับ เนี่ยครับ ผ้าที่เตรียมไว้ครับเนี่ย ครับก็ทำยังไม่ครึ่งเลยครับ ยังไม่ครึ่งเลยเพราะว่าเราก็ต้องทำเองทุกอย่างครับ ไม่ว่าจะ คัดจะแยก เสื้อยังไม่ได้ รีดสักตัวเลยครับ ครับสำหรับกางเกงก็ได้ทำไปบ้างครับประมาณ ครึ่งค่อนแล้วครับ เพราะว่าผ้าผมเตรียมมาก็ หลายร้อยตัวครับวันหนึ่งก็ทำได้ นิดๆหน่อยๆหลังเลิกงาน ครับ ครับก็อยากให้ทุกคนที่กำลังครับ มองหาครับรายได้มองหางานสำรอง ก็เห็นแต่ข่าวที่โน่นปิดที่นี่ปิดครับทำงานโรงงาน บางที่บางแห่งก็ปิดโดยไม่ได้แจ้งพนักงานก็ตกงานกัน ร้องไห้ร้องห่มกันนะครับเห็นแล้วก็รันทดหดหูครับ ไม่รู้จะทำยังไงจะช่วยกันยังไง ผมเห็นแบบนั้นแหละครับผมก็เลย ครับต้องหางานสำรองไว้ให้กับตัวเอง ครับ งานสำรอง เผื่อวันหนึ่งวันใดครับ ที่เรา ไม่มีเงินเดือนประจำนั่นแหละครับเราก็จะมีเงินได้รายวันบ้าง ครับ นี่แหละครับก็ เอามาพูดมาคุยมานำเสนอให้พี่ๆน้องๆเราที่จะ ครับ หันเหชีวิตจากเป็นลูกจ้างมาเป็นนายตัวเองบ้าง ถึงจะได้น้อยครับ แต่ก็ยังดีกว่าไม่มี รายได้ครับ อย่างขายผ้าเนี่ยครับ เราไป หามาครับเอากำไรตัวละ5 บาท 10 บาทครับมันก็ยังพอขายได้อยู่เพราะว่า ทุกคนใส่เสื้อผ้าครับ ขออย่างเดียวเราจะ ครับคิดเอากำไรมากครับอย่าคิดเอากำไรมากมันจะขายยากหน่อย ครับยิ่งหลายคนทำ ครับไม่ว่าขายออนไลน์ขายตลาดนัด ขายเป็น อะไรล่ะครับตามตลาด ทั่วไปนั่นแหละครับ ก็คือ ถ้าเรามีที่มีทางของตัวเองครับ อยู่ต่างจังหวัดหรืออยู่ที่ไหนครับเสื้อผ้าพวกผ้ามือสองเนี่ยครับ ก็มาก็ไม่ใช่ว่าเก่ามากครับก็ยังพอขายได้อยู่ ครับผมก็เลยเอามาพูดมาคุยเผื่อเป็น ครับ แนวทางให้กับเพื่อนๆที่ ครับ กำลัง มองหาครับมองหางาน ครับเพราะว่าเราเป็นลูกจ้างเขาก็ ตกงาน เยอะแยะครับตอนนี้พิษของโควิดนั่นแหละครับ โควิดเข้ามาก็มีแต่คนบอกว่าตกงานตกงาน ครับ ตอนนี้ก็ อยากจะให้มองมาทางนี้บ้างครับ งานผ้าถึงมันจะเหนื่อยจะยากลำบาก ครับมันก็ยังดีกว่าไม่มีงานสำรองนะครับ อย่างผมเนี่ยครับผมเหนื่อยผมก็ยังทำอยู่ครับเนี่ยทำอยู่ ครับทำไปเรื่อยๆได้วันละนิดละหน่อย ครับก็สำรองเอาไว้ครับ เพราะว่าลูกชายผมก็ตกงานเหมือนกันครับพิษโควิด ก็จะให้เขาได้มีรายได้ ครับนอกจากกรีดยางทำสวนทำเกษตร ครับก็จะให้ขายครับ เสื้อผ้าพวกนี้ครับ นี่แหละครับเป็นการวางแผนครับ เพื่อสำรอง งานให้กับตัวเองครับ ก็ขอเชิญชวนครับเพื่อนๆพี่ๆที่กำลังมองหางานอยู่ครับ ก็ มีงานรองรับคืองานผ้านี่แหละครับอยากจะแนะนำ ครับแนะนำ ให้มาทำกันครับ ผ้าทุกวันนี้ก็มีหลาย ครับแบรนด์หลายยี่ห้อครับนี่ครับ ที่ผมได้มาก็มีพวกผ้า ยีนรีวายแรงเลอร์ ครับหลายยี่ห้ออยู่ครับที่ได้มา ครับ ก็ ยังสวยๆอยู่ เราก็ไปขายเอากำไรเล็กน้อยครับ นี่ครับอย่าง ตัวนี้ครับ ถึงแบรนด์ไม่ดังเท่าไหร่ ครับมันก็ยังใหม่อยู่ครับเนี่ยก็ยังใหม่อยู่ ครับ ก็ยังพอน่าใส่ครับเนี่ยครับอย่างนี้ ครับยังน่าใส่อยู่ครับ ก็อยากจะให้พี่ๆน้องๆเราไปมองหาครับ เอามาเป็นอาชีพสำรองให้กับตัวเอง ครับ ตอนนี้ ครับถ้าเราจะมองหางานใหม่ แบบไปสมัครงานตามบริษัทตามโรงงานเนี่ยครับ คนจบมา 2-3 ปีนี่ไม่มีงานทำนี่เยอะแยะมากครับ เยอะแยะมาก ดังนั้นครับก็เอางานนี่แหละครับมานำเสนอ ครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ที่กำลังมองหางาน ครับ จะไปลงออนไลน์ขายลง Facebook ขายหรือว่าจะไปขายยังไงครับเราก็ มีน้อยก็ลงทุนน้อยอย่างผมนี่ก็มีน้อยก็ลงทุนน้อยนะครับ ก็เตรียมไปขายได้วันละตัว2ตัว ครับก็ยังดีกว่าที่เราไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มีเรื่องมาคุยกัน นิดหน่อยแค่นี้แหละครับเหงาครับขอบคุณสวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับ